Monastiraki Square ค่ะ สถานีนี้เรามาหลายครั้งแล้วนะคะ มีประสบการณ์ ทั้งด้านดีและไม่ดี นะคะ ด้านไม่ดีก็คือเนี่ยในสถานี รถไฟใต้ดินตรงเนี้ย เราเกือบโดนล้วงกระเป๋านะคะ เขามาเป็นทีมเลยค่ะ เขาทำเป็นทีมนะคะ เขาตามพวกเราลงไปถึง สถานีข้างในเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นบนรถไฟ ขึ้นไป คนหนึ่งบล็อก ด้านหน้าไว้ อีกคนหนึ่งอยู่ด้านหลัง อีกคนหนึ่งชี้เป้าว่าให้หยิบตรงไหนตรงๆ แต่คนของเรารู้ตัวก่อน ก็เลยผลักแขนที่เขาบล็อกเราไว้ออกนะคะ ตลาดเนี่ย นี่สถานีนี้แหละค่ะ ที่ เกือบโดนล้วงกระเป๋า นะคะ เราต้องระมัดระวังมากขึ้น มีมิจฉาชีพเยอะนะคะ ไม่ว่าที่ไหนเมืองไหน ก็คงคล้ายๆกัน เราจะไปที่ชายหาดนะคะ ไปที่ชายหาด ไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คือ ลงไปสแกนบัตรสแกนตั๋ว นะคะ สแกนเหมือนเดิมค่ะ ทุกสถานี บัตรของเรายังใช้ได้จนถึง ค่ำนี้แหละค่ะ คืนนี้ เนี่ยสถานีเนี้ยที่พวกเราโดนเกือบสถานีเนี้ยข้างล่างนี่นะคะ ที่พวกเราเกือบโดนล้วงกระเป๋า เราเดินลงไปตรงนี้ แล้วมีผู้ชาย3คนมาบล็อกหน้าบล็อกหลังไว้ และอีกคนหนึ่งขึ้นมาชี้เป้า แต่โชคดีนะคะ เรารู้ตัวก่อน ก็เลยไม่เจอล้วงกระเป๋า ไปค่ะ รถไฟมาแล้วนะคะ โอเค รีบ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 ไปทะเลกัน ต้องระวังนะคะ ต้องระวังกระเป๋าค่ะ เนี่ย นะคะ สถานีเนี้ย แต่ตอนขึ้นมานะคะ วันที่พวกเราเกือบโดนล้วงกระเป๋านะคะ คนเยอะมากขึ้นมาประตูข้างในรถไฟอย่างนี้ค่ะ อีกคนนึง บล็อกด้านหน้าไว้ที่ประตูไม่ให้ขึ้นมา แล้วก็ใช้ถุงหูหิ้วเหมือนถุงใส่ผลไม้นะคะ ปิดหน้าไว้ อีกคนนึงชี้เป้าบอกว่าตรงแผนที่ เพราะว่าตรงช่องเปิดเงินนี่คือมีแผนที่เสียบอยู่ นะคะ และอีกคนนึงอยู่ด้านหลังเป็นคนเปิดซิปกระเป๋านี่ค่ะกระเป๋าเล็กๆนี่ค่ะ ตรงเนี้ยสะพายมาอย่างนี้นะคะ แต่พอดีคนของเรารู้ตัวก่อน ก็เลยปัดมือไอ้คนที่บังหน้านี้ออก แล้วก็พอก้มดูกระเป๋าเนี่ย ซิปเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ โชคดีไม่โดน แล้วพวกนั้นก็วิ่งลงจาก รถไฟค่ะ มีประสบการณ์ ที่รถไฟใต้ดิน ที่กรุงเอเธนส์ค่ะ